ไม่ขนาดเนี้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นแล้วพี่ป๊อปเจ็บเก่ง ปั๊ม
พี่ป๊อปบ้านนี้เพิ่งเป็นโควิดกัน
ใช่ฮะ
ต้มแกงฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่มาที่นี่
เอาไปคืนเดี๋ยวนี้มันมีคำสาป
คุณธรรมนี้พี่เอาไปเล่นด้วยได้ไหม
มึงคิดว่ากูเป็นเจ้าของโคตรกูเหรอ ยังแอบนัดพบเธอกับ
อ่ะ
นี่เรื่องหนัก
อ่ะ
นี่เรื่องหนัก
อ่ะไม่รถเฟรมอ่ะ
กันยาเฮาส์แล้วทำไมมึงมาอยู่บ้านนี้กับเขาล่ะ
บ้านผมเองครับผมมาอยู่นี่แล้วผมเด็กบางบอน
นี่แล้วนี่กูพานี่
เด็กเก่า
คุณจำได้ไหม
เด็กเก่านี่บ้านมันมันรู้ทุกซอกทุกมุม
ฮะ ที่ที่ใหม่ปองกูลยี่สิบสี่อืมโอ่งก็พูดไปสวัสดีครับคุณสุดีมาสวัสดีครับโอ้โหนี่กะมาเยี่ยมอุ้ยมาเดินคล่องแล้วนะฮะเนี่ยจากที่เห็นสภาพของรถตอนนั้นแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่ามารวดเร็วนะมาเดินได้แบบคล่องเลย
เดือนกว่า
วันนี้ขออนุญาตมาทำอาหาร
ได้เลยดูเต็มที่
คุณจะมาทำอะไรเด่นเพราะว่าวันนี้คุณจะเอาเมนูของคุณมาวัดกับเมนูของมาเลย
ผมทำหมูแดดเดียวกัน ผมทำหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวมา
อ๋อ
ผมเอาไปตากแดดที่สารคามมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
เกือบจะไม่ได้เอามาแล้วมึงรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ขับรถออกมาแล้วเอ๊ะลืมอะไรวะ ลืมหมูกันเนื้อแดดเดียว
อ้าวกับข้าวคือหมูสวรรค์
ใต้น้ำอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมูใต้น้ำอยู่แค่ช่องช่องกระมังหม้อ
มึงหมูได้น้ำอ่ะกูถึงจะขนาดจะคอมเมนต์ว่ามึงจะลงไปถึงน้ำไหนอีก มีหมูมีไส้ได้น้ำ
ผมต้องบอกพี่ไงเวลาแบบช่องผมถ้ามีคนชอบหรือคนผมผมชอบหรือว่าคนกินชอบอ่ะผมจะทำซ้ำมันนั่นอ่ะไม่แต่วันนี้เราจะไปทำหมูทอดชาววัง
ใต้น้ำ
เออ หมูทอดชาววัง
เออ
สูตรม้าแมว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อันนี้ขออนุญาตใคร
สิ่งที่มองไม่เห็น
ผมเตือนพี่แล้วนะ
ขออนุญาตชุดขาวและชุดดำ
ผมเตือนพี่แล้วนะเจ้าบ้านยังนอนไม่ได้เลยนะ ไม่กล้านอนนะรู้ปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ไม่กล้านอน
ตอนนี้มาม่ามีสองห้องก็คือถ้าโบไม่อยู่ก็ต้องไปนอนนู่น
อ๋อเหรอ
กล้านอน
อุ้ย
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่รับทันด้วย
ไอ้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 
สิ่งแรกที่พี่จะถามไอ้ไอ้คือ มึงลาออกจากเขาอะ มึงจบดีหรือจบไม่ดี เออ
เฮ้ยมันเอากล้องมาด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Academy Fantasia ของจริงนี่มาปึ้ง
สามคนเลย
นี่
กล้องทุกคนพี่ป๊อปสวัสดีพี่
นี่ นี่สวัสดีครับ
พี่ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อป
โอ้ย
รัก
เย้
เฮ้ยเราลืมพี่โอ๋เปล่าเนี่ย
ไอพี่โอ๋ ผมรักพี่
ถ้าทุกคนคิดว่านี่คือความวุ่นวายเดียวที่เกิดขึ้น อย่าพึ่งนะครับ ครับ เพราะว่า
มาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูได้ที่ทำส่งส่งค่ะ
โอเคเดี๋ยวดูกันได้ที่ทำส่งส่ง
โอเคแล้วดูกันที่ทำส่งส่งครับ
บล็อกเนี้ยกูต้องไปดูช่องไหนวะ กูต้องไปดูช่องไหน
ไม่นางเพิ่งกลับมาจากไอ้นี่นี่
สารคาม
มหาสารคามกลับมากี่โมง
เอาแล้วปากแตก
กลับมาเมื่อวานแล้ว
หมายถึงว่าพี่โอ่งอ่ะพาลูกสะใภ้ไปให้ที่บ้านเหรอ
นี่ไง
เอ้ย
เราติดตามอยู่
เขาทะเลาะกันอยู่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เขางอนกันอยู่
งอนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรเอาแล้วเอามา
ผมไม่พาเขาแวะกินบะหมี่เกี๊ยวพีทีที่เราแวะกินอ่ะ
แค่นี้เลย
มึงมันสารเลวของแค่นี้มึงแวะให้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจุกจิกงอนกันนี้ต้องมี something นะคะ something
พี่อยากให้หนูพูดความจริง
เฮ้ย
จอดรถอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะแต่ไม่ได้กินเพราะเขาทำหนูร้องไห้
เฮ้ย
แล้วทำเรื่องอะไรร้องไห้เพราะอะไรไอ้เรื่องสารเลวกูชอบนะไม่แล้วเขาทำอะไรอะร้องไห้
หนูอ่ะไม่ได้ไปกินเพราะว่าเขาพูดว่าทะเลาะกันอย่างนี้กูกินไม่อร่อยแล้ว
เฮ้ยโอ่ง
หนูก็เลยบอกว่าเอองั้นหนูไม่กินหนูจะกลับบ้าน
เอาเอาดิ
โอ้โทษนะไอ้ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
อันนี้ยอมรับใช่ว่าเราผิด
ยอมรับยอมรับ
แล้วก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยเป็นร้านที่หนูอ่ะบอกพี่โอ๋ตั้งแต่วันที่ไปกินกับโบว่าหนูอยากกินร้านนี้ที่
โอ้โหผ่านไปแล้ว
ใช่
ไม่ได้เลยจริงๆอันนี้น่าน่าสนใจ
แล้วเขาต้องรอไปสารคามก่อนเพราะมันอยู่ฝั่งขากลับแล้วพอถึงขากลับแล้วเขาไม่ได้กินเขาก็เลยเสียร้องไห้ตั้งแต่ตรงนั้นยันถึงออฟฟิศ
สภาพจิตใจเราคิดอะไรอยู่ทำไมไม่แวะให้เขา
แกล้งเราก็ว่า
จิตใจเขาอะ
ท่านผู้ชมครับ นี่เหตุการณ์มันมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะพักสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเป็นผู้สื่อข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ตอนนี้ความวุ่นวาย ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน อี พี สองนะครับ สวัสดีครับ
ไม่พี่แค่เรื่องกินน่ะแล้วทำให้เขาไม่ได้
ไม่ใช่แค่เรื่องกินค่ะ
เยี่ยแล้วพี่โอ่งเยี่ยแล้ว
เลยวันนี้
เยี่ยแล้ว
เรื่องอะไร
อ่ะผมให้เขาพูดผมพ่อผมขอโทษเขาไปหมดแล้ว
โอ้ยเห็นไหมพี่ไม่งั้นนะถ้าเราไม่เคลียร์รายการพี่คุกกุ่นตลอดนะเพราะผมเข้ามาผมรู้สึกรังสีอะไรก็ไม่รู้แต่ไปหมด
จริงหรือไม่ที่มึงโทรหาเขาทั้งวันแล้วเขาไม่รับโทรศัพท์
จริง
วันที่เขารับโทรศัพท์ คือไอ้เฟรมดันเสือก
จริงอันนี้เรื่องจริงเออเฟรมมึงเสือก
เอา
แฟนเขาจะคุยกันมึงก็ไปรับ
เฮ้ยผมฟังดี
ฟังดี
เอาเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้เอาไงเอาเลยเปล่า
ใครเจ้าของช่องไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
ชอบชอบชอบเลย
ไม่คือหนูแค่หวังดีกับเขา คือเขาอะมีปัญหา
อ่ะผมอยู่หน้ากล้องด้วย
เอาเอ้ย
อ่ะ
นะ
หนูหนูขอ
นี่เรื่องหนัก
อ่ะ
นี่เรื่องหนัก
อ่ะไม่ร่วมเฟรมอ่ะ
โอ้ไม่ร่วมเฟรมไม่ร่วมเฟรมแต่ในคลิป TikTok เขานะครับการจะเป็นสะใภ้ที่นี่ต้องทำยังไงบ้าง
จะเป็นสะใภ้อีสานต้องทำ
กูก็ดูยันจบเลย
คือหนูอะหวังดีแล้วหนูก็แบบพูดในทางที่ดีกับเขามาตลอด แต่เขาอะมาทำเหมือนกับว่าหนูอะไม่เข้าใจอะไร แล้วก็เหมือนมาน้อยใจว่าเขาแบบไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นแฟนกันปะ
ไม่ได้เป็นค่ะ
ผมมันเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วปิมก็บอกว่าเกรงใจอะเกรงใจโอเคมันดี แต่ว่าทำไมต้องมาเกรงใจแบบคนที่อยู่ใกล้ตัวกัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าห่างเหิน
เขาอยากสนิท
เพราะว่าเมื่อก่อนเขามาปองกูลยี่สิบสี่ตลอดซื้อขนมมาให้หนู
ตลอด
แต่ว่าพอหนูถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้หายไปเขาบอกว่าเกรงใจ
อุ้ยอันนี้เป็นอารมณ์ของผู้ชายที่เปลี่ยน
ใช่ไหมคะ
มันเปลี่ยน
ทุกอย่างอะผมเป็นคนผิดเองเพราะว่าผม
ไม่พี่ไม่ได้รู้สึกผิดตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกมันไม่ได้รู้สึกผิดก็จริง แต่ว่าก็ขอโทษไปแล้วไง
ใช่ไม่ต้องเข้าไป
ไม่ตกลงนี่เล่นหรือจริง
มาจะเอาเรื่องไหน
วันนี้คุณทำอะไรมาบ้างคุณโอ่ง
ผมทำหมูแดดเดียว
ไม่ไม่หมายถึงความผิดมึงอะทำอะไรมาบ้าง
จบแล้วพี่เดี๋ยวให้เขาไปดูเคลียร์กันต่อ
แต่เมื่อกี้ความผิดพี่โอ่งอย่างหนึ่งนะฮะพี่โอ่งเสียงดัง
เออ
มึงมาเร็วไปปะ
คุณสามารถพูดคำว่ากูกับคุณโบได้ไหม
พูดไม่ได้เลย
เพราะว่าเมื่อกี้ก็พูดไหม
ไม่ได้พูดไม่มีคำว่ากูเลยไอ้โฟมมึงหายไปก็ได้แต่กล้องอย่าคว่ำ
เข้ามา
กูว่านะคนเราคุยกันน่ะ
จะทำหมูทอดสูตรม้าไงมันต้องหั่นหมูยังไง
อ๋อมามา
อ้าวม้าหั่นเองเลย
นี่ก็จะได้ประมาณสองเซน
โอ้โห
อ่า
เออหมูชาววังมันจะหวานนิดนึงนะ
ได้เลยมา
จะออกหวานนะ
ได้เลย
อร่อยไหม
บอกเราคนว่าอ้วน
อันนี้จะสูตรมาไหมครับเนี่ย
ใช่ แต่ว่าน้ำปลานี่มันหมดอ่ะบอกเลยว่า
น้ำปลาไม่ตรงสูตรก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยแต่ว่ามาซีเรียสมากก็คือไม่เป็นไร
ทดแทนได้
ก็ทดแทนกันได้
เฮ้ยเมื่อกี้เขาให้กินหมูกันพี่ปิมยังไม่เอาเลย
มันจะมีมั้ยว่าพี่โมโหผมอะไรเงี้ยว่าผมแซวอะไรเงี้ย
แต่เฮียรู้ป่ะเฮียดูพี่ป๊อปเอ้ยพี่รู้พี่โอ่งนะเฮียที่ใส่เหมือนพี่โอ่งเลย
อะไรนะ
โมโหประมาณเนี้ยนี่ใส่เหมือนกัน
ไอ้โอ่งมึงเคยเตะของไหมมึงเคยโมโหแล้วเตะของไหม
เคยเตะตัวเองครับ
เฮ้ย
เตะยังไงพี่เตะเตะยังไง
ผมเอาตัวเองไปยืนข้างกำแพงแล้วก็เตะ
ทำร้ายตัวเองเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็บางทีก็นอนต่อยท้อง
มือในปากโดนไงกูจะทำอย่างนี้
แกล้งอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งปะเนี่ย
มือผมสั่นตั้งแต่แบบเขาทอดแล้วอะ
นี่ใส่จัง
เนื้อ
มันเป็นชิ้นที่อร่อยที่สุดเลยนั่นน่ะ
นี่คือมัน
ใส่มากเลยชูกูทำให้ชูกอดด้วย เฮ้ยทำไมเนื้อมันถึงดำได้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นแล้วพี่ป๊อปเจ็บเย็น ปั๊ม
พี่ป๊อปบ้านนี้เพิ่งเป็นโควิดกัน
ใช่ฮะ
คุณบอกว่าใครเป็นนะ
ลุงน้อย
ก่อนจะมาถึงคนแรกผมเจอคุณลุงน้อยลุงน้อยครับ
ก่อนด้วยเหรอ
เป็นไงบ้างครับลุงน้อย หลังจากรถชนมา
ชนไม่ใช่รถระยองชนไม่ใช่รถระยอง
นี่คือคุณบิวกินไม่ได้เพราะคุณบิวไม่กินหมูไม่กินเนื้อ
ไม่กินสัตว์บก
ไม่กินสัตว์บก
สัตว์น้ำกินครับ
คุณมีความเชื่ออะไรป่ะทำไมคุณถึงไม่กิน
สงสารมันนะพี่
เอาเหรอ
ดูแย่เลยพวกกู
ก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังตะกอนอะ
นั่นกูว่าแล้ว
อะไรอะไร
จะป๊อปหายไปเลย
มาครับ
ขยับขยับเออ
เอ็นครับ
วันนั้นเป็นวันเป็นจุดพลิกผันในชีวิต คือปกติอาหารเช้าคือหมูปิ้งข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นแม่ทอดหมูเงี้ยมาให้บิวกิน พอมองเข้าไปอ่ะ อันนี้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะ อยู่ดีมันก็ปิ๊งขึ้นมาเลยพี่ มันเปิดสวิตช์อ่ะ ปิ๊งว่า
หวยเหรอลอยขึ้นมา
หกศูนย์
หกศูนย์
อ่ารู้เรื่องกดหนึ่ง
ทีนี้มันเปิดสวิตช์ในหัวเลยว่าเฮ้ยมันมีเป็นสิบชีวิตเลยนี่หว่าที่ให้เรากินอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยกินไม่ลงเลย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าพอคิดแบบนั้นได้พี่หลังจากนั้นอ่ะไม่กินเนื้อสัตว์อีกเลยจนถึงวันนี้สิบสิบสี่ปี
ยอด
ทำไม
กินแล้วดีขึ้นบ้างไหม
กินกุ้งกินอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้นบ้างไหม
เพราะว่าแม่
ดีขึ้นบ้างไหมไม่กินแล้วดีขึ้นบ้าง
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ดีขึ้นบ้างไหม
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มันงุนงิดแล้วมันงุนงิดแล้วนะมันงุนงิดแล้ว
อีกนิดนึง
มันงุนงิดแล้วแต่แต่พี่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันเคยมีครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบมันเป็นชีวิตอ่ะแล้วก็หยุดกินไปประมาณเจ็ดวัน แล้วก็ไปเผลอแล้วไปกินอันนึงอ้าวอร่อยนี่หว่าอร่อยนี่หว่า
หลังจากนั้นก็
ก็กลับมากินเหมือนเดิม
ทุกวันนี้ที่กลับมากินปลากินอะไรเพราะว่าแม่บอกให้กินเพราะไม่งั้นแม่ทำอาหารให้ยาก
อืม
ใช่แต่ว่าถามว่าพี่พี่โอ๋พูดว่าดีขึ้นไหมใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยป่วยบ่อยมากเลยหลังจากนั้นอ่ะบิวไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาสิบสี่ปี
อ๋อเพราะไม่ป่วย
ช่วงเป็นโควิดก็อยู่ในห้องไม่ยอมไปโรงพยาบาล มาส่งข้าวส่งน้ำ
อันนี้คือคุณไม่เข้าเฉยๆคือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแข็งแรงขึ้นแต่ว่าคือเป็นแต่ไม่เข้า
ๆไม่เข้าเฉย
แม่แม่ดูแล
อันนี้คุณคลอดยังไงนะ
เนี่ยแถวหลังๆเนี่ยพี่
ใต้น้ำ
ใต้น้ำได้ลงไปแล้วพัว
เฮ้ยเนี่ยผมอยากจะลองชิมของของไอโอ่งเนี่ยรสชาติเนี่ยคือรสชาติที่เราคุ้นเคยทำไมคุณถึงต้องใส่ข้าวนะ
เวลาถ้าใส่ข้าวไปแล้วถ้าเราค่อยๆทอดค่อยๆทอดไปแล้วข้าวมันจะกรอบ
อ๋อเหรอ
แล้วมันจะหมักมันจะมีชาติรสชาติของข้าวมันทำให้เนื้อแบบติดเปรี้ยวนิด
ๆอันนี้ของแม่คือหมูทอดชวัง
ๆอันนี้คือหมูทอดชาววังที่ขึ้นชื่อของเขาเลย
ประจำพี่ป๊อป
ไม่ตอนตอนนี้ขอโทษพี่ป๊อปด้วย น้ำจิ้มหก
โอ้ย
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเสื้อเขาเปียกแล้ว
เอาจริงๆนะ มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าผงซักฟอก
ไอ้เหี้ย
เอาตอนเนี้ยเปียกถึงง่ามดากหมดแล้ว เปียกไปจนถึงง่ามดาก
ผมบอกพี่ป๊อปเรื่องนึงเนี่ยตอนแรกพี่มาเป็นแขกใช่ปะพี่รู้ไหมหลังๆอะหลัง
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
หลังๆผมมาถ่ายงานบ้านมันอะผมต้องมาช่วยมันเตรียมอาหารให้มันรับแขกคนต่อไปด้วย
แล้วมันผิดตรงไหนมึงเป็นสมาชิกในครอบครัวเขา มีคลิปทำตัวรับสมาชิกแม่รับเป็นน้องเบิ้ม
นะน้องเบิ้ม
ทุกๆวันเกิด ไม่ได้มีโอ่งคนเดียวละก็จะมีครอบครัวเป็นครอบครัวละ ครอบครัวละแล้วแล้วพวกเราทุกคนจะเป็น safe zone ให้โอ่ง
เขามีความสุขมากนะ ผมเห็นดูตามคลิปเขาผ่านมา แม่นี่เขาแบบมีชีวิตชีวา
ชีวิตชีวาขึ้น
ไม่มีความสุขเพราะ engage ดีขึ้น
ใช่เพราะว่ามา
แค่นั้นเลยเหรอ มึงไม่ความรักในครอบครัว สายใยสัมพันธ์
ผมบอกทุกบ้านเลยที่มาหาทุกวันนี้มาเอา engage
ไม่เขามาตั้งแต่มาอยู่ด้วยเนี่ย
ไอ ซี ยู
เขาไม่ได้ทิ้งมาไปไหนเหมือนเขารู้สึกผิดไงเขาก็เลยไม่ทิ้ง
ไม่ก็เป็นห่วงคือ
เบิ้มเลย
ยังมีความรู้สึกผิดอยู่ที่แบบชวนบ้านเขาไป
มึงเป็นคนขับเหรอ
ไม่ได้เป็นคนขับพี่แต่ว่าผมเป็นสารตั้งต้นอ่ะนึกออกไหม
อ่ามึงเป็นคนขับหรือไม่
ไม่ได้เป็น
มึงเป็นคนทำถนนป่ะ
ไม่ได้ทำ
เป็นรถบัสที่ไป
แต่ว่าถ้าถ้าไม่มีผมอ่ะเขาก็จะอยู่บ้านเขาเขาก็จะไม่พาไปเจอเหตุการณ์นั้นไง
เขาคิดลึกจริง
โบมันไม่ได้ลูกคนเดียวแม่ก็เป็นแม่ของบิวแม่ของเฮียบาสอีกนึกออกปะ
คือภาพมันมาหมดเลยเหรอ
ภาพมาหมดเลยแล้วลุงน้อยอีกตอนแรกคุยกับไอ้ไอ้ไอ้โบมันแกล้งกูบอกแต่ว่าโอ้พูดว่ากูไม่ชอบคนแกล้งนะคือเล่นแบบนี้มันมันแรงเลย
สมมติถ้าวันนั้นเป็นการแกล้งสมมติถ้าวันนั้นเป็นการแกล้ง
กลับกรุงเทพเลย
ไม่คุยเลย
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธหมายถึงว่าถ้ารู้สึกว่ามันมันเป็นแกล้งมันก็โอเคเพราะว่าตอนนั้นใจเราก็เสียไปแล้วนึกออกว่า
สภาพรถแล้วพี่คำแรก
โอ้โหเฮี้ยเลยคือหน้ายู่เพราะเราเคยหน้ายู่มาแล้ว
ไหนยู่ยังไงพี่
เนี่ยพี่คิดดูดิผมมาอยู่บ้านที่ผมต้องเป็นอย่างเงี้ย
ดีแล้วดีกว่าตอนที่มึงไปถ่าย YouTube มึงแล้วหน้าเป็นตูดทั้งคลิปอ่ะ ไปดูไหม
เป็นไงพี่
เหมือนไม่มีคนบังคับแม่งทำ YouTube อ่ะและจริงไหมที่ที่รู้สึกว่าถ้าแบบยอดวิวหายอะไรเงี้ยมึงจะแบบ มึงค่อยรีบขับมา
ใช่
พอมึงไปถ่ายดูคอนเสิร์ตกับเลยขับปิมแล้วยอดวิวน้อยก็เลยไม่อยากถ่ายกับปิมแล้วอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่
ตรงนั้นแล้วปิมทำไงอ่ะ
ผมไปเดี๋ยวรอดูคลิปที่ผมพาเขากลับสารคาม
ถ้าวันนี้ไม่ได้มาตรงเนี้ยก็ไม่ได้คุยกัน
คุยผมคุยกับเขาตลอด
อุ้ย
ไม่ถึงว่าวันนี้ได้คุยกันหรือยังครับก่อนที่จะมานี่
ยัง
หนูเพิ่งทะเลาะกัน
เพิ่งกลับมาแต่ก็คือไม่ได้คุยกันมาสองวัน
ไม่ได้ทะเลาะคำว่าทะเลาะมันจะดูแรงเกินไป โอเคทะเลาะก็ทะเลาะ
เขาเชิญเราสามคนมาทำอะไรนะ
มาเป็นไอ้นี่ไงครูตัวเชียร์
พี่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เมื่อกี้เขาถามเรื่องเขาถามเรื่องว่าครอบครัวนี้ได้ผมก็มาอยู่ด้วย
ไม่ตรงนั้นไม่สำคัญละกูชอบตรงนี้มากๆเลย
คุยกับสุธีบ้างไหมสุธีไม่ได้พูดเลยเลย
เออเมื่อไหร่ คุณโบเขาเตรียมตัวจะแต่งงานพี่รู้ไหมว่างไหมมาร้องเพลงเขาได้ไหม
จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
เอางี้คุณ ท้องแล้วอันนี้กระซิบอ่ะมีไมค์รู้ตัวใช่ไหม
เขาถามว่าอยากให้พี่ป๊อปมาร้องเพลงในวันแต่ง
มาเดี๋ยวร้องให้เลย จริงเพลงภาพจำสลักจิต
อันดูอันดู
อันดู
ไม่กะจะแบบให้ไม่ไม่ได้ให้มาเป็นแขกอ่ะเดี๋ยวจะจ้างให้มา
ไม่ต้องจ้าง
ไม่แต่ว่าคนที่มาเป็นแขกต้องสนิทกันไง
มึงแต่งงาน
ล้อเล่นหยอกเป็นเกียรติมากพี่ป๊อปเฮ้ยแล้วถ้าวันวันแต่งต้องมีพี่ป๊อปอยู่ในงานนะ
ต้องมาต้องมา
เดี๋ยวนะสรุปคือตอนนี้ทุกคนรับรู้ว่าโบจะแต่งงานและท้อง
อ่าแล้วพี่ป๊อปไปร้องเพลงให้
ควรรู้สิ่งนี้กันแล้วเหรอ
อ่า
อืม
เดี๋ยวมายังไม่รู้เรื่องเลยใครรู้เรื่อง
เออ
แม่จะมาบอกวันนี้แหละเออไม่เป็นไรหรอกแม่
จะโดน ข้ามตาข้ามหน้า
ข้ามตาข้ามหน้า
ข้ามหน้าไป
ของโบเพื่อเรื่องพูดเล่นเรื่องแต่งงานของคุณแมวเหรอครับ เขินเขิน
ช่วงนี้ชี้แน่
กินกินพี่ป๊อปกินกินพี่ป๊อป
สามพี่น้องบาสโบบิวเป็นช่องที่สามคนเป็นล้าน sub หมดเลย คือใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
บิวบิวเป็นคนเริ่มขึ้นมา
ก่อนตอนแรกทำเกี่ยวกับ beauty แล้วทีเนี้ยแม่เราทำอาหารเป็นใช่ไหมแล้วก็อยากทำรายการอาหาร ช่วงประมาณ
ถ้าพี่กินขนาดนั้นไม่มีใครฟังไอ้บิวหรอก
ช่วงประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยอยากทำรายการอาหารแต่เราทำไม่ค่อยเก่งแต่แม่ทำเก่ง
อืม
แล้วแม่จะชอบทำแค่อาหารเช้าเท่านั้นก็เลยเขียนว่าเช้านี้แม่ทำอะไร
อ๋ออันนี้คือรายการแรกเลยของช่อง
แรกของทุกคน
จุดเริ่มต้น
แล้วซึ่งตอนแรกอ่ะพี่เชื่อป่ะว่าโบขี้อายมาก
ๆจริงเหรอ
คือไม่กล้าออกกล้องบิวต้องต้องทะเลาะกับมันอ่ะมันถึงมาออกกล้อง
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาจริงๆบอกขอเล่าหน่อยขอเล่าหน่อยขอเล่าหน่อย คือจริงๆอะปกติแล้วตอนเด็กๆอะเป็นคนที่ขี้อายมากแล้วก็แบบว่าอยู่กับแม่ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีคนคนเดียวที่เป็นแบบเหมือนโมเดลอะ
โมเดล
เป็น role model ในชีวิตเราคนเดียวก็คือแจ้เพราะว่าเป็นพี่สาวคนเดียวไงพี่ชายก็คืออายุห่างกันสิบปีอะแต่สุดท้ายแล้วอะพอมันมีกล้องตัวเดียวเรารู้สึกว่ามันไม่มีใครดูเราไงแล้วคราวนี้เราก็เลยเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยแต่สุดท้ายพอเป็นตัวเองแล้วพอเรา on ไปเนี่ยหูคนชอบเราเยอะแยะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นตัวเองมันไม่ได้เป็นอะไรนะ
อืม
ประมาณนี้
สุดยอด
อ่ะก็เท่ากับว่าบิวช่องแรกโบช่องสองแล้วช่องเฮียมาไงเริ่มต้นเลยหรือคือเราเป็นนักร้องกลางคืนถูกไหม
ใช่
เฮียเป็นนักร้องคืนเคยเจอพวกกูด้วย
จริงเหรอ
เคยเจอ
เฮ้ยแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบป๊อปปองกูลเลยชอบแบงค์แคท
โอ้โหสุดๆพี่บอกตรงพูดพูดอย่างนี้ผมก็ไปไม่เป็นนะ
อ่ะเราเริ่มทำช่องได้ไง
เฮียเริ่มทำช่องเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราร้องเพลงคืนเสร็จปุ๊บเจอโควิดเจอโควิด กลางคืนธุรกิจตายหมดเราก็ได้หยุด สักพักจึงหยุดไปหยุดมาแม่งนานไปหน่อยค่าบ้านมา
อ่า
อ่าค่ารถมามีลูกอีกมันทำให้เราบีบบังคับตัวเองแล้วต้องไปขายของสักอย่างหนึ่งก็ทำกับข้าวให้แม่ช่วยทำกับข้าวขายเสาร์อาทิตย์ในหมู่บ้านนี้ ผมปั่นจักรยานทุกเสาร์อาทิตย์อะไปเนี่ย
เดลิเวอรี่
เดลิเวอรี่ส่งถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หมักหมูปิ้งขายเองบ้างทำอะไรเองบ้างเพราะเห็นพี่ฟักกิ้งฮีโร่เขาทำ
แล้วได้ได้โอเคไหมรายรายได้
ไม่พี่ก็แบบพออยู่ได้แต่มัน
เลี้ยงได้แค่ครอบครัวเดียวไง
แล้วผมมีสี่ห้าครอบครัวอย่างเงี้ยพี่ฝั่งนู้นก็ต้องลูกอีกสี่คน
บ้าไอ้บ้า
ก็ไปเดินผ่านกล้องช่องบิว
เออ
ไปเดินช่องเขาอุ้มลูกไปด้วยไปกินเช้านี้แม่ทำอะไรนั่นแหละจนเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าเฮียเปิดช่องสิเปิดช่องเป็นช่องเธอสิโบก็มาสอนว่าให้ตัดต่อยังไงตอนนั้นก็เลยทำกันขึ้นมาทำมาเรื่อยๆจนเป็นวันนี้
ที่คุณถอยรถใหม่ล่าสุดที่มีกลิ่นรถใหม่ครั้งแรกคุณรู้สึกยังไง
น้ำตาจะไหลพี่
นี่น้องสาวแท้ๆได้เห็นพร้อมกับทุกคนในโซเชียล
อุ้ยแรงเลยอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยว
ไม่รู้เลย
พูดก่อน
เหมือนตอนอะไรรู้ป่ะเหมือนตอนหลานอะไปหาหมอแล้วเป็นอะไรสักอย่างกับโบถามว่าเอ้ยสรุปหลานเป็นไงอัปเดตมาบอกอะไรเราดูในคลิปเดี๋ยวกูตัดก่อน
คือผมคิดว่าแบบเดี๋ยวคุยกันเนี่ยในครอบครัวแล้วว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้จะเซอร์ไพรส์ทั้งครอบครัวเลยต้องอยู่แน่นอนแล้วตอนนั้นผมอยู่เซี่ยงไฮ้พอกลับมาปุ๊บเราเพิ่งมารู้ว่าเหลือแม่อยู่คนเดียวเพราะเนี่ยไปเชียงรายนี่ก็ไปงานอีเวนต์ลูกค้านู่นเขาเขาใหญ่อะไรก็ว่าไป
หัวหิน
หัวหินผมก็ fail แล้ว
ทำไมไม่โทรมานัดก่อนล่ะ
ก็กะเซอร์ไพรส์ไงไม่คิดว่าจะไปกันแบบนั้นไง
เซอร์ไพรส์ก็คือไม่นัดเซอร์ไพรส์
อยู่ต้องฟังมุมเฮียบ้างสิ
เราลองลองบิวให้พี่ดูหน่อยไหมบิวให้เขาทะเลาะได้ไหม
คนในโซเชียลอ่ะเป็นพี่นี่น้อยใจป่ะรู้ความคนในโซเชียลอ่ะเออน้องแท้ๆอ่ะ
พอเขากระจายไปเหลือแม่คนเดียวผมก็เลยเซอร์ไพรส์แม่แล้วช่วงสุดท้ายก็แบบเอาไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยโทรหาโบดูแต่ไม่กล้าโทรหาเขา
จริงๆโทรได้เบอร์เราก็มีนะพี่ไลน์ก็มีอะไรก็มี
เขาทำงานอยู่ไงโทรไปเขาไม่รับ
โคตรเศร้าอ่ะ
ใกล้จะเตะโต๊ะแล้ว
เออบิวเนี่ยผิดชิบหายแล้วตอนนี้
โอ้ยเอาแล้วพี่ป๊อปมันจะเตะโต๊ะแน่เลย
โต๊ะแน่โต๊ะเนี้ยพังแน่
ถามถามตรงนี้นิดนึงถึงจุดนี้แล้วกูต้องทำยังไง เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าชอบแย่งกันลงคอนเทนต์ใครลงก่อนลงอะไรเนี่ยสามพี่น้องแต่เมื่อมีไอโอ่งทุกคนไม่ต้องแย่งแล้วเพราะไอโอ่งลงก่อนเลย
ก็ถ่ายสงกรานต์วันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ลงแล้วอ่ะแล้วไม่ได้ตัดที่บ้านด้วยมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้
เราไม่น่าเทรนเลยบอกว่าพี่โอ่งเราต้องแบบ real time real อันนั้น real เกิน
ไอโบมันชอบด่าโอ่งว่าเราทำอาชีพอะไรทุกวันนี้เราใช้เงินใช้ทองอะไรยังไงเนี่ยก็เลยบอกว่าอาชีพเดียวที่กูทำคือเป็นยูทูบเบอร์บอกว่าแล้วทำไมไม่ถ่ายคลิปเนี่ยกล้องก็ถือมาทำไมไม่ถ่ายแล้วก็สงกรานต์ก็ชวนบอกมาเล่นสงกรานต์ที่นี่แล้วก็ถ่ายคลิปบอกไม่เอาสงกรานต์กูนอนมาชวนวันแรกใช่ไหมวันที่สองก็ชวนอีกวันที่สองก็เลยชวนเป็นสงกรานต์สองพันยี่สิบหก
สงกรานต์ใช่ป่ะ
สงกรานต์เพราะว่าปีหน้าคิดว่ากูจะไม่เล่นแล้วกูจะฟุนเนี้ยลงปีหน้าสุดท้ายแล้วคลิปแรกที่ถ่ายวันแรกไปลงอ่ะ
engage ดี
engage ดีลงซ้ำแม่งเลย
พวกเราทุกคนต้องประชุมกันว่าแบบเฮ้ยคนนี้น่ากลัวสุดเลยนะ
ต้องคัดแล้วนะ
เริ่มไม่เริ่มไม่ใช่นะต้องต้อง
อะไรสำคัญไม่ต้องชวน
เราเริ่มรู้สึกว่าเราแบบไม่อยากชวนเขามาที่บ้านแล้วไหม
ตลอดเวลา
เพราะว่าชอบลงก่อน
มีมีแม่มีแม่ save มึงคนเดียวนะ
หลังๆเริ่มถามแล้วมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ
ถ้าสมมติว่า
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
จะร้องไห้
ไม่ไม่ไม่เคลียร์ดิ
ไหนลองดิไหนลองดิไหนลองดิ
เห็นว่าทุกคนอยากมีแบบเป็นดาราอะไรเงี้ยครับ
อยากเป็นดารา
อยากรู้ว่า character ในอนาคตถ้าสมมติได้เล่นหนังจริงๆอยากเป็น character แบบไหนกันอยากเล่นบทอะไรกัน
อืมอืม
ถามถูก
ลองเล่นเลยไหมเกมคิดหมดเลย ห้าสี่สามสอง พวกเราจะเอาที่นี่กันยังไง
กูบอกแล้วว่าอย่าเข้ามา
เด็กไหลฉันบอกกันแล้วใช่ไหม
ต้มเค็มต้มเค็ม
ต้มเค็มฉันบอกกันแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่มาที่นี่แล้วไม่ต้องมาฉันมาอีกนะ
นายขับมาทำไมอ่ะคนตั้งสติก่อนเขายังเป็นกันอย่างนี้อยู่
นี่ไงทองที่มันขโมยมา
ไม่มี
กูบอกว่าอย่าขโมยไง
มันไม่มีอะไร
อย่าไปต้มเค็ม
เอาไปคืนเดี๋ยวนี้
มันมีคำสาป ที่บ้านฉันเป็นหนี้ฉันต้องเอาทองไปจำนำ
เฮ้ยเรากลับไปลงหลุมกันไหม
กูเคยเห็นแต่การแสดงแบบเมทอด
อะไรอ่ะนี่การแสดงแบบอะไร
ใช้กูใส่จริงเหรอ
ผู้ใหญ่ดูอยู่ผู้ใหญ่ดูอยู่ผู้ใหญ่ดูอยู่พวกหนูสามารถไปเล่นละครได้นะคะเล่นซิทคอม Netflix ได้
บทอะไรได้หมดเลย
เอาซิทคอมอย่างนี้คุณธรรมนี้พี่เอาไปเล่นด้วยได้ไหม
มึงคิดว่ากูเป็นเจ้าของโคตรกูเหรอ เคยแกล้งแกล้งไอโอ๊ตแบบนี้เหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งนะกูจะเข้ามาครอบครองโคตรครูให้ได้ไอโอ๊ตยื่นฟิกคอร์สให้ดู ถอยเลย
แล้วบ้านนี้ถ้าสมมติว่าไม่เป็น character ที่มันทะเลาะกันเนี่ยครับ
มันทำดี
มันทำดีกว่าอยู่ตอนอยู่กับโบ ตอนอยู่กับโบนี่ไม่มองอะไรเลยแม่งดูแต่โทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย
เลยอยากรู้ว่ามี moment อะไรที่ทำให้มันรู้สึกรัก หรือว่าทำให้กันแล้วรู้สึกใกล้ชิด
กินข้าวไง
เวลาแบบว่าใครเดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ให้คำปรึกษากันแบบว่าเหมือนโบมีปัญหาเฮียมีปัญหาหรือบิวมีปัญหาอย่างเงี้ย
เอาเลย
ก็จะมีแบบว่าที่ที่แบบเรามาประชุมกันแล้วก็จริง ๆ เห็นเล่นๆอย่างเงี้ยก็มีมุมจริงจัง
เฮ้ยแต่จะพูดนะว่าการที่เราเนี่ยได้ทำงานแล้วเรามีหน้าที่ของแต่ละคนที่ค่อนข้างดีเนี่ยมันทำให้พวกเราไม่ทะเลาะกันนะเพราะว่าลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเฮียติดการพนันเหมือนแต่ก่อนอะแล้วก็แบบ
กูติดตอนไหนวะ
สมมติว่าอะถ้าเกิดเฮียเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าเฮียไม่ยอมทำงานหรือเจ้ไม่ทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แต่ละคนมีปัญหาเรื่องเงินถูกปะแต่ตอนนี้คือทุกคนอะ สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้มันเลยทำให้พวกเราอาสาแต่ความสุขหากันไม่มีความทุกข์
เฮ้ยเอา moment ที่น่ารักๆดิคุณเคยซื้อตั๋วให้สองพี่น้องนี้ไปเที่ยวลอนดอนจริงหรือไม่ เล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าช่วงนั้นไลฟ์สดไงบอดี้เจลลี่ไลฟ์สดใช่
อ่ะแล้วคุณทำยอดเท่าไหร่คุณบอกเขาไปสิ
นี่ไลฟ์สดยอดขายล้านกว่าบาท
มันเป็น bully marketing
bully
มันด่าคนดูแล้วคนดูชอบ สมมติว่าคนดูชื่อ
ไอโอ่ง
เฮ้ยมึงซื้อดิวะมึงดูอย่างเดียวทำไมอ่ะของมันดีอ่ะแม่ให้ตังค์มาเอาไปเที่ยวซื้อดิไม่ใช่ดูอย่างเดียว
คุณเป็นคนครีเอทีฟนะ
ครับจนลูกค้าไม่กล้าจ้าง
แล้วคืนนั้นอะหนึ่งล้านบาทคือมันแบบมาบูลลี่คืนเดียวได้ล้านหนึ่งเลย
แล้วชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบนะแต่ก็มาอีก
แต่ก็มาอีกได้
คืนนี้
คืนนี้ต้องมาอีกแล้วแหละ
ไม่มามีคำถามตก
อ้าว
เอาละมีคำถาม
คืออะไรนะ
พี่ป๊อป
ครับ
เกือบจะจบแล้วนะ
เราไม่ค่อยได้เจอกัน
รอบที่สามแล้วนะ
เข้าวงการมาได้ยังไง
แม่แม่รู้จักปะพี่ป๊อปแคลอรี่บาบารู้จักปะ
ร้องเพลงอะไรพี่
ชื่อเพลง
ร้องเพลงอะไรแม่
เดี๋ยวขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลง
เรียกแม่ว่าพี่นะ
หากความรักคนในความฝันเราจุมพิต
รู้จักว่ารู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอก
ไม่บอกก็จะรู้แล้วล่ะไม่บอกก็จะรู้แล้วล่ะ
ก็จริง
ไหนๆมาแล้วอยากฟังเพลงจากเขาสักเพลง
อุ้ยขอเพลง
แม่มันเป็นนี่เลยนะเขาไม่ร้องจริง
ป๊อปเคยแนะนำ
ขึ้น
เคยพูดว่าสมมุติว่าถ้าเราเจอนักดับเพลิงอ่ะเราจะพูดเขาว่าเฮ้ยดับเพลิงให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคือมันเป็นอาชีพเขา
ไม่มาแค่บอกว่าอยากฟังเพลง
เออ
เขาเคยบอกเราแบบนี้ไง
ใช่เขาเขาโกรธมากๆเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่จริง
อ้าวขอเพลงหนึ่ง
ยังแอบนัดพบเธอกับ
Help Help me please
มันชอบมากแล้วพี่ไปทำอย่างนั้น
ประเด็นเนี่ยคือเวลามีคอนเสิร์ตช่วยไปของกูหน่อยได้ไหม
อ่ะฟังให้จบท่อนให้จบท่อนให้จบท่อนนะ
อยากฟังอ่ะ
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขา
แม่นาน
เป็นอะไร
ชอบนักร้อง
ลูกพี่ป๊อปร้องเสร็จปุ๊บเป็นพระ กูอย่างเงี้ย
เฮ้ยพวกเราเราไปกันเถอะ จากลากันไปเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบาย
เขายังถือ
เอ้าฝากกดรับกดใจก็โบค่ะนะคะ
BBMemory ครับ
เออลืมไม่ฝาก
Bowkanyarat ค่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้ว
รี่ทุกช่องทางครับครอบครัวเราทั้งหมด
เรามีท่าไหมพวกเราและพบกับพวกเรา
บาส
บิวบ้า
เบิ้ลบ๊อบ กูเหนื่อยมาก
ฟินอย่างนี้นะเว้ยเวลาเราฟังแล้วมีนักร้องมาร้องให้ฟัง
ก็ถึงอยากฟังไงแล้วก็กรี๊ดกันอยู่นั่นแหละ
จบแล้วไอ้เหี้ยเขาแม่ได้ฟังแค่ท่อนแค่นี้ จบแล้ว